วิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคะ ตั้งอยู่ ณ เลขที่ เจ็ดสิบ หมู่ที่ หก ตำบลชุมพล อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา รหัสไปรษณีย์ เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าสี่ศูนย์ วิทยาลัยการอาชีพสมเด็จเจ้าพะโคะ ได้เปิดสอนวิชาแผนกช่างอุตสาหกรรม และแผนกพาณิชยกรรม ซึ่งแผนกช่างอุตสาหกรรมได้เปิดการเรียนการสอนสาขาวิชาดังนี้ หนึ่ง สาขาช่างเชื่อมโลหะ สอง สาขาช่างยนต์ สาม สาขาช่างไฟฟ้า สี่ สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกพาณิชยกรรมได้เปิดสอนสาขาดังนี้ หนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สอง สาขาการบัญชี สาม สาขาการขาย แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เริ่มจัดการเรียนการสอนครั้งแรกในปีการศึกษา สองห้าสี่สาม โดยเปิดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวนหนึ่งห้องเรียน สี่สิบ คน และเปิดสอนระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง ในปีการศึกษา สองห้าสี่เก้า เป็นต้น มาปัจจุบันมีนักเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน หกสิบสอง คน และมีคณะครูประจำแผนกวิชาจำนวน สี่ คน นางเยาวดีรุ่งเรือง หัวหน้าแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นายณัฐชัยชัยสวัสดิ์ ผู้ช่วยหัวหน้าแผนก นายธีรวัฒน์ชัยพันธ์ ผู้ช่วยหัวหน้าแผนก นางสาวลดาภามุสิกพันธ์ ผู้ช่วยสอน แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มุ่งผลิตและพัฒนาแรงงานระดับผู้ชำนาญการเฉพาะสาขาอาชีพ สอดคล้องกับตลาดแรงงานสภาพเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยี สามารถเป็นหัวหน้าหรือผู้ประกอบการที่มีความรู้และปฏิบัติงานได้จริง และมีคุณธรรมจริยธรรม โดยมีความพร้อมทางด้านเทคโนโลยี และอุปกรณ์การเรียนที่เพียงพอกับผู้เรียน โดยมีการใช้คอมพิวเตอร์ในการจัดการเรียนการสอน หนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่อง และนักเรียนสามารถเข้าใช้ห้องฟรีอินเทอร์เน็ตเพื่อการศึกษาข้อมูลได้ตลอดเวลา โดยจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีและเก่งดังนี้ การจัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ การจัดกิจกรรมทำความสะอาดแผนก การฝึกอาชีพในสถานประกอบการ การให้บริการซ่อมแซมคอมพิวเตอร์ในพื้นที่และนอกพื้นที่ การจัดกิจกรรมบวชวันแม่ การจัดกิจกรรมประกวดโครงการ การจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสี และการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา และจากการติดตามผู้สำเร็จการศึกษาแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีผู้สำเร็จการศึกษาสามารถศึกษาต่อในมหาวิทยาลัย รัฐบาลและเอกชน เช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา และสามารถทำงานในสถานประกอบการหลายแห่ง และแผนกคอมพิวเตอร์ได้จัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียนนักศึกษาสู่ความเป็นเลิศ คุณภาพนักเรียนนักศึกษามีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมการเรียนรู้โดยร่วมมือกับสถานประกอบการ และจัดให้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้สมดังปรัชญาที่ว่า ความรู้ดีมีทักษะพัฒนาตนเอง ทันต่อโลกในปัจจุบัน
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเรา ได้ยินเมื่อไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วั ที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใคร ตั้งแต่จากกัน วันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้เมื่อนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ